ผีน้อยได้รับอุบัติเหตุในที่ทำงานใครจะเป็นคนรับผิดชอบอยากรู้รายละเอียดมาฟังคลิปนี้ครับ พร้อมกับอัปเดตข่าวสารข้อมูลต่างๆที่เกาหลีล่าสุด สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับโอ้ช่วงนี้ก็เหนื่อยๆนะครับผม คลิปอืดๆหน่อยแล้วก็ข่าวสารก็ไม่ค่อยสู้ดีนะครับยอดโควิดนี่โหเกาหลีพุ่งกระฉูดนะครับหลักแสนนะพี่น้องติดต่อวันล่าสุดนี่เนี่ยเนี่ยครับ ล่าสุดนะติดโควิดครับแสนกว่าครับต่อวันน่ะยอดโควิดวันนี้เนี่ยเขารายงานตอนสามทุ่มเนาะ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแหล่งข่าวจากไทยกุ๊กนิวเหมือนเดิมนะครับ แสนกว่า วันเดียวพี่น้องโอมิครอนแบบ ระบาดหนักเลยฉะนั้นคนที่กำลังหลายคำถามผมก็อาจจะไม่ได้ตอบนะช่วงนี้คืองานยุ่งมากครับแล้วอย่างผมเพิ่งหายจากโควิดเนาะแล้วก็หลายๆอย่างนะครับ มันก็ยังไงอ่ะ เอ่อ ไม่รู้เหมือนกันนะผมก็กังวลอยู่นะไอ้ลองโควิดอะไรนะเพราะมีหลายคนก็บอกว่าเออเดี๋ยวลองดูอีกสักสองสามอาทิตย์อะไรเงี้ยสิ่งที่น่ากลัวแล้วเพราะเราไม่มีอาการอะไรเนาะเดี๋ยวเราก็มาดูกัน นะครับว่ามันจะเป็นแบบไหนเนาะเอฟเฟกต์มันจะมีอะไรมากน้อยแค่ไหนก็ก็กังวลอยู่นะครับพูดถึงอ่ะ อ่าทีนี้มาพูดถึงคลิปข่าวแล้วกันคลิปนี้อาจจะลง ช่องเราจะลงคลิปอืดๆช้าๆหน่อยนะครับช่วงนี้มันไม่มีข่าวสารอะไรอัปเดตที่แบบเป็นกำลังใจในแง่บวกอ่ะเอาง่ายนะครับถ้าพี่น้องเห็นผมลงคลิปช้าๆแสดงว่ามันข่าวไม่ค่อยดีหรืออะไรทำนองเนี้ยผมไม่ค่อยอยากเอามาลงเพราะว่ามันจะกลัวพี่น้องเสียกำลังใจนะครับผมอยากเอาข่าวดีๆที่แบบ อ่าอะไรทำนองเนี้ยเอามาให้พี่น้องอัปเดตดีกว่านะครับนี่แหละก็ เนี่ยครับอ่า นะครับประมาณนั้นแหละอืมทีนี้ หัวข้อที่จะพูดกันวันนี้นะครับก็คือเนี่ย ผีน้อยถ้าบาดเจ็บในที่ทำงานอ่ะใครเป็นคนรับผิดชอบนะครับ โควิดช่างมันนะแล้วก็ข่าวสารเรื่องข้อมูลอะไรต่างๆเดี๋ยวผมสรุปท้ายคลิปแล้วกันนะครับว่าจะได้เข้ามาเกาหลีง่ายไหมเกาหลีเปิดประเทศง่ายไหมเดี๋ยวรอฟังท้ายคลิปนะครับ เนี่ยเขาบอกว่าเนี่ย ผีน้อยได้รับอุบัติเหตุในที่ทำงานนะครับใครรับผิดชอบ พระราชบัญญัติการลงโทษเจ้านายหรือนายจ้างนะครับในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงในที่ทำงานซึ่งมีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดมกราคมปีที่แล้วนะครับ หลายคนคิดว่านี่เป็นปัญหาที่เกี่ยวข้องกับโรงงานอุตสาหกรรมบางแห่งเท่านั้นแต่จริงๆแล้วนะครับไม่ใช่ไม่เป็นเช่นนั้นนะ กฎหมายนี้นะครับใช้กับสถานที่ทำงานทุกที่ ที่มีพนักงานประจำตั้งแต่ห้าคนขึ้นไปนะครับผม อ่าเนี่ย อ่าได้สนข่าวเนาะก็ได้มีการรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับข้อกฎหมายนี้ไว้นะครับในเพจของไทยกุ๊กนำเสนอ ภาษาไทยโดยย่อดังนี้นะกฎหมายว่าด้วย เหตุเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงนะครับในอุตสาหกรรม ที่จัดจ้างแรงงานผิดกฎหมาย นายจ้างนั้นจำเป็นต้องรับผิดชอบนะครับนะฟังนะนี่คือนายจ้างต้องรับผิดชอบนะครับฟังไว้นะเพราะหลายคนเป็นผีน้อยมาหรือคนที่คิดจะมาเนี่ยคุณคุณจะรู้ข้อพวกนี้ไว้ว่าเราสามารถเรียกร้องอะไรได้บ้างอะไรอย่างนี้นะครับ อ่าฟังไว้นะ เพื่อที่จะให้พระราชบัญญัติการลงโทษนายจ้างนะครับในการเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงในที่ทำงาน บุคคลที่ประสบอุบัติเหตุร้ายแรงจำเป็นต้อง พนักงานลูกจ้างตามที่กำหนดในพระราชบัญญัตินะครับ การลงโทษจากอุบัติเหตุร้ายแรงกำหนดไว้ว่าลูกจ้างนั้นหมายถึงลูกจ้างภายใต้พระราชบัญญัติมาตรมาตรฐานแรงงาน อ่าแล้วก็ให้ ในวงกว้างกว่านั้นนะครับมีการนิยามไว้ว่าพนักงานลูกจ้างนั้นคือบุคคลที่ได้รับการจัดจ้างในฐานะแรงงานโดยไม่คำนึงถึงรูปแบบของสัญญาจ้างนะครับ มาตราสองฉบับที่เจ็ดเนาะถ้าเป็นเช่นนั้นนะครับผู้ที่เข้ามาประเทศโดยผิดกฎหมาย หรือผู้ที่พำนัก อยู่โดยผิดกฎหมายนะครับ ซึ่งสถานภาพการพำนักหมดอายุไปแล้วนะครับแล้วก็ยังจะได้รับการคุ้มครองตามพระราชบัญญัติการลงโทษ ภัยพิบัติร้ายแรงด้วยนะครับสรุปคือได้รับความคุ้มครองนั่นเองนะครับผมนะ ก็เนี่ยครับ เป็นประการแรกที่สามารถสรุปได้ถึงการ ความรับคุ้มครองนั้นนะครับคือ แม้คุณจะพำนักอยู่อย่างผิดกฎหมายแต่คุณก็ยังถูกพิจารณาว่าเป็นลูกจ้างภายใต้พระราชบัญญัติแรงงานนะครับผม อ่านะครับก็ประมาณนั้นชัดเจนนะครับว่าไม่มีการคุ้มครองผู้ผู้อพยพผิดกฎหมายซึ่งในทางกลับกันนะครับเมื่อเราคำนึงถึงประเภทของงานแล้ว พบว่าบุคคลที่ได้รับการจัดหางานนะครับ ให้ทำเพื่อจุดประสงค์ด้านการรับจ้างทั้งหมดนั้นถูกกำหนดให้ถือว่าเป็นคนงาน ทั้งสิ้นนะครับภายใต้พระราชบัญญัติแรงงานนะ มาตราข้อ มาตราสองข้อหนึ่งนะครับประมาณนั้นนะพี่น้องก็ นี่แหละก็มันมีตัวอย่างหลายคือก่อนหน้านี้มันมีเหตุการณ์หลายอย่างเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับทั้งแรงงานไทย ที่ตายบ้างเสียชีวิตบ้างแขนขาดมือขาดอะไรเงี้ยสมัยก่อนคือไม่ต้องอะไรมากอะเอาโรงงาน ที่ผมเคยไปสัมภาษณ์มาน้องที่โรงงานสับไก่ผู้หญิงครับสับมือตัวเองนะ นิ้วเกือบขาดนะครับ หยุดงานทำงานให้เขาไม่ได้ไม่พอไม่ได้เงินนะเงินเดือนแล้วอีกอย่างหนึ่งรักษาตัวเองด้วย ต้องไปหาหมอเองรับผิดชอบตัวเองครับเถ้าแก่ไม่สนใจ แล้วพอมันก็คือว่าเราทำงานให้เขาไม่ได้อย่างเงี้ย เราก็ต้องหยุดงานถูกไหมครับ อ่าแต่ดีคือห้องพงห้องพักอ่ะมันยังมันยังมันยังไม่เอาเราเอาเราออกพูดง่ายมันก็หาคนมาแทนแบบเป็นชั่วคราวเป็นอาราไบอะไรเงี้ยอ่าหาคนมาแทนแต่ว่าช่วงที่เราหยุดงานไปเนี่ย พักพักรักษาตัวดีที่เขายังให้นอนที่โรงงานนะถ้าเป็นบางที่เถ้าแก่ใจดำนะมันถ้าเราทำงานให้เขาไม่ได้อย่างเงี้ยหรือมันกลัวเราตายในที่ทำงานสมมุติบางคนป่วยอ่ะ มันไล่ออกเลยนะครับมันไม่สนถ้าป่วยทำงานให้เขาไม่ได้เขาดูสุขภาพทรงไม่ดี เนี่ยหลายคนถามคำถามมาว่าแล้วคนที่มีอายุอายุเยอะๆเนี่ยมาแบบเนี้ยเขาจะรับทำงานไหมมันแล้วแต่โรงงานนะ บางโรงงานเขาก็ทำได้บางโรงงานเขาก็ไม่เอาบางพูดตรงๆเลยครับโรงงานส่วนมากไม่ค่อยรับคนที่มีอายุมาก เพราะว่าบางทีเขาอยากคือเขาก็ต้องการคนที่มีแรงเยอะๆคนหนุ่มคนสาวอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้นแหละแต่ว่ามันมันก็ไม่ใช่จะเป็นทุกโรงงานนะบางงานบางโรงงานหรือบางที่เขาก็รับเหมือนกันเขาก็ไม่จำกัดนะเพราะบางที่เขาหาคนงานไม่ได้หรือ ลักษณะงานหน้างานที่เขาทำอ่ะมันก็ไม่จำเป็นต้องหนุ่มหรือสาวหรืออะไรเงี้ยนะครับก็ไม่เกี่ยวนะก็รับเหมือนกันนะครับก็หลายที่เหมือนกันนะถ้าพูดอย่างนั้นนะงั้นผมก็เลยบอกยากว่า งานอะไรที่ รับคนอายุมากหรือไม่รับอะไรเงี้ยมันบอกยากเพราะขนาดงานประเภทเดียวกันอย่างสมมติว่าผมทำพลาสติกเนี่ย อย่างโรงงานผมอะรับนะ ขอให้คุณทำงานได้แต่เถ้าแก่ก็จะก็จะคิดอยู่ละเออเขาก็จะถามอยู่ว่าอายุเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็จะถามเหมือนเดิมแต่สุดท้ายถ้าขนาดทำงานได้ ทดลองงานสักอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยหรือเดือนหนึ่งเขาก็รับไว้แต่ถ้าไม่ผ่านเขาก็จะบอกตรงๆครับประมาณนั้นแต่บางที่เนี่ยถ้ารู้ว่าอายุเยอะหรือ สี่สิบห้าขึ้นหรือห้าสิบขึ้นหรืออะไรทำนองเนี้ยเขาก็จะเริ่มแบบ ใส่หัวไม่ค่อยรับอะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วนมากก็จะไปตกอยู่งานเกษตรกันนะครับคนที่ พี่น้องที่อายุ เอ่อพี่น้องแบบ ห้าสิบบวกหรืออะไรเงี้ยนะครับอย่างน้าผมเนี่ยนะน้าสาวผมน้องน้องแม่ผมแท้ๆเนี่ย ก็ไปอยู่เกษตรโรงงานอ่าหั่นผัก แพ็คผักอ่าล้างผักหั่นอะไรเงี้ยพวกหัวบูพวก อะไรทำนองนี้ครับก็ประมาณนั้นนะมันก็เพราะถามว่าแกอยากเข้ามาโรงงานไหมแกก็อยากเข้าแต่โรงงานส่วนใหญ่เขาไม่รับไงแล้วอย่างยิ่งเป็นผู้หญิงด้วยหางานยากอีกอะไรเงี้ยนะครับแล้วเราไม่ได้มาถูกกฎหมายไงอายุก็สูงอายุเยอะอย่างเงี้ยเพราะบางทีงานพลาสติก โรงงานน่ะผมเคยติดต่อไว้แต่ว่า เอ่อมันค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างที่จะ สูงด้วยค่ารถมาจากใต้อย่างเงี้ยภาคใต้ก็อยู่ภาคใต้เนาะอ่าเดินทางมาก็ไกลอย่างเงี้ยแล้วอย่างนึงถ้ามาแล้วถ้าเขาไม่รับทำไงถูกไหมครับมันมันมันหลายหลายอย่างไงอ่านั่นแหละก็เลยไม่คุ้มแกก็เลยเลือกอยู่ที่เอาเงินเดือนน้อยแต่ว่าอาศัยว่ากินนานๆเอาเออปลอดภัยแล้วก็เถ้าแก่ใจดีอะไรทำนองเนี้ยก็โทรหากันอยู่นะครับล่าสุดผมติดโควิดแกก็โทรมาถามข่าวผมน้าสาวผมแท้ๆนี่แหละเนาะก็ประมาณนั้นอันนี้คือผมก็ ไม่ได้แนะนำให้มาแบบผิดกฎหมายนะก็คือนี่แหละครับถ้าเราเลือกได้ก็คืออยากให้สอบมากันแต่ช่วงนี้ก็ดีดีกับพี่น้องหลายคนนะสัญญาจ้างออกกันละ แล้วก็วันบินก็มีแล้วบางคนนะหลังจากที่เลื่อนแล้วเลื่อนอีกนะบางคนรอ รอบินอ่ะเป็นปีนะครับพี่น้องเกือบสองปีก็มีก็คือได้วันบินแล้วสุดท้ายเลื่อนทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับโควิดล้วนๆนะครับฉะนั้นผมก็เลยพูดบอกได้ยากมากนะครับขึ้นอยู่กับโควิดนะอ่าว่าจะเปิดประเทศไหมทีนี้สถานการณ์ถ้าเป็นอย่างนี้อยู่ผมบอกเลยว่ายากอยู่นะ แต่ก็ไม่แน่นะครับไม่แน่มันมีข่าวอีกมุมนึงออกมาเชิงว่า เกาหลีอาจจะเปิดเปิดประเทศแบบว่าอยู่ร่วมกับโควิดประกาศเลยเพราะโอมิครอนไม่ได้ร้ายแรงอะไรเงี้ยตอนนี้เขารอแค่ผลวิจัยว่าโอมิครอนเนี่ยมันมีผลอะไรกับลองโควิดไหมนะครับแต่ถ้าใครติดเดลต้าอัลฟาอะไรพวกนั้นอ่ะอันนั้นน่ากลัวครับลองโควิดคือมันจะชัดเจนเลยนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ บางคนผมร่วง เอฟเฟกต์หลายอย่างมากนะครับอ่าเป็นผื่นขึ้นหรือบางคนแบบ คือมีอาการอ่ะหายใจติดขัดเหนื่อยง่ายอะไรทำนองเนี้ยในผลระยะยาวๆนะเอฟเฟกต์มันจะอยู่กับร่างกายเพราะเชื้อมันอยู่ในตัวอยู่แล้วเพราะว่าอย่าลืมว่าวัคซีนที่เราฉีดกันอ่ะไม่ว่าจะเป็นไฟเซอร์โมเดอร์นาหรืออะไรเงี้ยมันเป็นเชื้อตายถูกไหมครับอ่าแล้วเราฉีดพวกไอ้ไฟเซอร์โมเดอร์นามันก็เป็นเป็นภูมิในร่างกายเนี่ยอ่าแต่ว่า มันเป็นการไปกระตุ้นภูมิไม่เฉยเนาะอ่าให้ไปสอนอ่ะพูดง่ายเหมือนทหารฝึกหัดแล้วก็ไปสอนภูมิร่างกายเราใช่ไหมครับแต่ว่า คนที่ติดโควิดอ่ะคือมันเป็นเชื้อจริงไงเนี่ย <laughs> มีชีวิตใช่ไหมครับอย่างผมเนี่ยตอนเนี้ยถามว่าผมหายแล้วตรวจตอนนี้ผมเป็นลบแล้วก็จริงแต่เชื้อในร่างกายผมมีไงตอนนี้มันมีเชื้อก็จริงนะครับ ถ้าถ้าเป็นเดลต้ามันจะมีมีผลต่อปอดต่ออะไรอย่างเงี้ยอ่ามันก็จะมีผลต่อร่างกายภูมิต้านทานเราจะสู้มันไม่ไหวนะพูดง่ายๆภูมิจะต่ำลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นประมาณนั้นนะครับนั่นแหละมันก็เราก็จะเป็นโรคแทรกซ้อนอะไรได้ง่ายในอนาคตอ่ะในสิ่งที่น่ากลัวคือลองโควิดนะ แต่โอมิครอนตอนนี้เขารอแค่ผลวิจัยนะครับยังไม่มีข้อสรุปออกมาแน่ชัดว่า โอมิครอนเนี่ย ลองโควิดมันมีผลอะไรมากน้อยแค่ไหนก็นี่แหละครับเดี๋ยวรอดูอยู่ก็ติดตามข่าวกันต่อไปเนาะผมก็ลุ้นว่าอย่าให้มันมีอะไรมากนะเพราะตอนนี้บอกเลยคนไทยติดเยอะมากเกาหลีด้วยนะครับที่เกาหลีวันละเป็นแสนพี่น้องคิดดูแล้วกันนะครับพี่น้องก็ สู้ๆกันต่อไปนะอย่าเพิ่งท้อนะครับรอฟังข่าวดีแล้วก็เนี่ยผมก็ นี่แหละ ประมาณนี้ก็ดูทุกวันนะครับเมื่อไหร่จะมีข่าวดีว่าส่วนมากมันก็เป็นข่าวแบบ เนี่ยมันก็ไม่มีค่อยมีข่าวอะไรมากนะครับก็เนี่ยแหละผมเห็นอะไรที่เป็นประเด็นได้ก็จะเอามาเล่าสู่พี่น้องฟังเนาะอืมช่วงนี้อากาศกำลังจะเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ อ่าอากาศกำลังจะเริ่มดีนะอากาศก็เริ่มหมดหนาวแล้ววันนี้ประมาณ สองถึงสาม องศาเริ่มหายติดลบแล้วแต่อาทิตย์เมื่อกี้นี้ก็ฝนตกไงอ่าหิมะตกรอบสุดท้ายแล้วก็ หนาวอาทิตย์เดียวแล้วก็หายแล้วในเริ่มอากาศเริ่มดีขึ้นแล้วนะนะครับผมคิดว่าสิ้นเดือนนี้คงจะเริ่มหมดหนาวแล้วเริ่มค่อยๆอากาศ ดีขึ้นนะครับอุ่นขึ้นเนาะประมาณนั้นครับพี่น้องโอเคก็คลิปนี้มาฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับมาเล่าสู่พี่น้องฟังประมาณนี้เนาะ ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับตอนนี้ก็สวัสดีครับ เหนื่อยๆนะผมเพิ่งออกงานมาครับอาบน้ำเพิ่งเสร็จเดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมตัวพักผ่อนนอนเนาะหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับอาทิตย์นี้หยุด ก็คงไม่ได้ออกไปไหนหรอกก็เตรียมตัว พักผ่อนเก็บแรงไว้เพราะว่าช่วงนี้ก็ออกไปไหนมาไหน <laughs> ไม่ค่อยยังไม่ค่อยกล้าครับอ่าก็คือเซฟก่อนสั่งกับข้าวสั่งอะไรมากินอยู่ขนมขนม เต็ม นะครับ สั่งมาไว้เต็มเลยนะเพราะว่า ขี้เกียจ ออกอะไรเงี้ยกับข้าวเต็มตู้เลยนะครับสั่งเอาอ่าสั่งเอาเพราะว่าช่วงนี้ก็คืออย่างว่าแหละเนาะ ก็ประมาณนั้นนะครับพี่น้องรักษาสุขภาพด้วยนะครับบ๊ายบาย